โอ้ฮัลโหลทุกคนอยู่กับผมเองไอ Epehlios นะทุกคนนะซึ่งวันนี้เราอยู่ใน map Anime Last Stand เหมือนเดิมนะครับทุกคนนะก็วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนไม่ไม่เชิงสอนหรอกเนาะทุกคนเนาะก็มาบอกแนวทางวิธีลงเอ่อบอส raid เนาะนะครับทุกคนเนาะประมาณนั้นซึ่งบอส raid นี้ก็เราก็จะมาตามหาท่านไอซ์กันอยู่แล้วเนาะท่านไอซ์นะครับนะนี่ซึ่งผมก็ลงไปห้ารอบนะครับทุกคนก็ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับทุกคนนะถ้า เออเรามีทีมที่ดีนะครับนะส่วนของพวกนี้ผมก็แลกไปพอสมควรแล้วนะครับทุกคนนะอย่าง mythic shard นี่ก็สิบห้าผมก็แลกไปแล้วนะครับทุกคนนะอ่า reroll มันก็แลกไปเกือบจะครบแล้วแหละแต่ก็เล็กๆน้อยๆเนาะก็ค่อยๆแลกไปนะครับทุกคนค่อยๆลงไปเนาะก็กว่าจะการันตีด้วยนะครับทุกคนเนาะก็น่าจะแลกได้ครบหมดพอดีนะครับนะอ่าประมาณนี้อ่ะเรามาแนะนำทีมกันหน่อยดีกว่านะครับทุกคนนะทีมตามนี้เลยครับทุกคนนะอ่าเดี๋ยวเราจะไล่กันทั้งหกตัวเลยนะครับทุกคนนะว่าตัวไหนสามารถเปลี่ยนได้บ้างนะครับนะอืมตัวแรกนะครับทุกคน sukuna เนี่ย sukuna อันนี้แล้วแต่ความความเอ่อทุกคนมีมีหรือเปล่าแค่นั้นเองนะทุกคนนะถ้าทุกคนมีผมแนะนำว่า sukuna นี่ก็ถือว่าเป็นตัวเอ่อ leader ที่ดีนะครับทุกคนนะเอ่อ leader ที่ดีเลยนะครับก็ถ้าใครมี sukuna นี่ก็ใช้ sukuna เลย leader อันดับหนึ่งปัจจุบันเลยนะครับทุกคนนะเพราะว่ามันเก่งมันเพิ่มระยะให้ทีมนะครับทุกคน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนะอ่าแล้วก็ soul ก็ใส่เป็นในนี้ soul ครับทุกคนนะไอ Soul of Blood นะครับทุกคนนะก็จะได้ damage ของสายมันโดยเฉพาะนะทุกคนนะอ่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนะเป็นฐานะของมันโดยเฉพาะนะครับนะแล้วก็ได้บวกเอ่อหก damage dark ด้วยนะครับทุกคนนะอีกเอ่อ หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับนะอ่าประมาณนี้ซึ่ง sukuna ก็นี่ครับทุกคนนะตามนี้เลยครับทุกคน skill T ก็สายชิตามปกติเลยครับนะประมาณนี้นะนี่ไล่ประมาณนี้เลยนะครับนี่นี่ประมาณนี้สายชิพอดีนะครับอืมประมาณนี้นะครับทุกคนตัวต่อไปนะครับทุกคนนะตัวต่อไปตัวต่อไปมีตัวแทนแทนได้สองตัวนะครับทุกคนนะซึ่งผมจะแนะนำเป็นอิจิโกะก่อนเลยนะครับทุกคนนะอิจิโกะมีความสามารถอะไรอิจิโกะมีความสามารถในการเล่นต้นเกมได้นะครับทุกคนค่าวางของเขาถูกมากเลยนะครับทุกคนหกร้อยห้าสิบนี่ก็คือวางได้เลยนะครับทุกคนนะแถมเขาตีเร็วและตีแรงและไฮบริดด้วยนะครับทุกคนนะถ้าใครมี buff พวก Overlord เอ้ยพวกแบบอวตารขึ้นนะทุกคนอวตารหรือไม่ก็กิจไปเลยอ่ะโอ้ผมบอกเลย over มากเลยนะครับทุกคนมันจะตีแรงมากๆเลยสำหรับต้นเกมนี่ก็ถือว่ากันไหวเลยนะครับทุกคนนะประมาณนั้นเลยนะครับก็จะง่ายมากสำหรับตัวนี้เลยนะครับทุกคนนะอ่ะถ้าใครไม่มีนะครับทุกคนนะถ้าใครไม่มีนะแต่ผมแนะนำว่าอยากให้มีนะทุกคนนะอ่าเพราะมันจะ combo กับไอเอ่อเอ่อตัวของทางด้านเซเบอร์นะครับทุกคนนะอ่าอ่าถ้าใครไม่มีนะทุกคนนะถ้าใครไม่มีก็เอาเป็นตัวทางด้านของนี้ก็ได้ครับนี่ไอตัวจากไฟฟอร์สนะทุกคนนะอ่าตัวจากไฟฟอร์สตัวนี้เลยนะครับทุกคนนะตัวนี้อืม อ่าอีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นโกคูแบ็กเนาะพอได้อยู่นะครับทุกคนโกคูแบ็กก็คือเล่นต้นเกมได้เลยนะครับทุกคนนะอ่ามีสองตัวเล่นต้นเกมนะครับทุกคนนะอ่าสามตัวเลยนะครับอิจิโกะเอ่อแล้วก็ตัวนี้นะครับนี่ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็ เอ่อโกคูแบ็กนะครับนะสามตัวนี้เลยครับทุกคนนะเล่นต้นเกมได้นะครับ ตัวต่อไปตัวที่สามนะครับตัวที่สามเซเบอร์ครับทุกคนนะซึ่งเซเบอร์เนี่ยทำไมผมถึงเอามาเพราะว่ามันเป็น beta ครับผมบอกเลยทำไมเป็น beta เพราะว่า beta ของมันอ่ะคือผมไปลองเล่นมาแล้วครับทุกคนนะอัตราคีนะทุกคนนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับถ้า combo กับอิจิโกะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันทีเลยครับทุกคนอัตราคี แล้วอัตราคีอยู่ที่สามร้อยกว่านะทุกคนนะอ่าตีปกติเอ่อเซเบอร์ตีอยู่ที่เอ่อห้าสิบล้านนะครับทุกคนนะอันนี้ของ buff กิจนะทุกคนเอ้ยสี่สิบล้านนะครับทุกคนนะสี่สิบล้านถ้า buff อะไรก็จะลงไปเรื่อยๆตามมันนะทุกคนนะตามปกตินะครับอ่าคูณไปอีกสามร้อยนะครับทุกคนก็ประมาณสองร้อย สองร้อยล้านกว่าได้เลยนะครับทุกคนนะ damage อยู่ประมาณนั้นเลยนะครับอืมถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ over นะก็ใช้ถือว่าเก่งมากๆเลยนะทุกคนนะเก่งมากในมุมมองผมเพราะผมคิดว่าผมเอาไปติดอยู่แล้วนะ waifu ผมเนาะก็ อยู่แล้วนะครับอืม อืมมีตัวไหนแทนเซเบอร์ได้บ้างตัวไหนแทนเซเบอร์ได้นะครับ ตัวที่แทนเซเบอร์ได้นะครับจะเป็นเอ่อทางด้านของฟรีเซอร์นะครับทุกคนนะน่ะร่างอันนี้เลยนะครับร่างสุดท้ายนะครับทุกคนนะร่าง dark นะครับ ก็ไป อี โอ มาแล้วก็หา buff ให้มันดีๆหน่อยนะครับทุกคนนะก็ แทนได้ครับนะแทนได้อีกมีตัวไหนแทนได้อีกไหมเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะครับอืม ธาตุ dark เนาะแทนได้ เออไม่น่ามีแล้วเนาะประมาณนี้อ่า ไม่มีตัวอะไรแทนได้ด้วยนะครับตอนนี้ นะก็มีสองตัวนะครับทุกคนนะอ่าสองตัวที่ผมแนะนำนะครับก็ เออเซเบอร์นะที่เป็นแบบ beta เลยแรงๆไปเลยนะทุกคน combo กันแรงไปเลยหรือไม่ก็เป็นฟรีเซอร์ที่มี skill กดเหมือนกันนะครับทุกคนนะอ่าเซเบอร์ก็มี skill กดด้วยนะครับอืม อ่าตัวต่อไปตัวที่สี่ตัวที่สี่ตัวปั๊มเงินก็ไม่ต้องพูดมากเนาะเออ นี่ เอ่อปั๊มตังไปเลยนะครับทุกคนนะอ่า ปั๊มตังไปเลยตัวนี้นะครับทุกคนนะก็ต้องมีนะมี buff กระเป๋าก็ได้บิบ buff กิจยิ่งดีนะใส่โซเป็นทางด้านของโซ เงินนะครับทุกคนนะบวก cash ไปนะครับทุกคนอืม อิจิโกะลืมให้ดูเลย skill ทีเป็นสายคีเหมือนกันครับทุกคนนะนี่ สายคีเหมือนกันเลยนะครับอ่าเซเบอร์เหมือนกันครับทุกคนนี่เซเบอร์เหมือนกันเลยครับทุกคนสายคีล้วนเลยนะครับสายคีล้วนเลย นะประมาณนี้อ่าส่วนไอไอเนี่ยปกติแล้วเนาะอัพ cash หรือไม่ก็อัพเป็นพวกเพิ่มระยะให้มันไปด้วยก็ดีครับทุกคนเพราะว่ามันจะได้ระยะสูงๆนะเพราะว่ามันจะ buff ได้ไกลขึ้นนะครับอืม ตัวต่อไปตัวที่ห้านะครับทุกคน ตัวที่ห้านะทุกคนผมแนะนำนี่ตัวนี้เลยครับทุกคนนะ กัดนะทุกคนนะกัดนี่ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่มันตก meta มานานแล้วแหละแต่ก็ยังพอใช้ได้นะทุกคนนะก็ยังเป็นตัวนึงที่เก่งเหมือนเดิมนะทุกคนใช้ได้เหมือนเดิมมัน Full เอ โอ อี ด้วยแหละนะครับ นะ ก็เก่งมากเลยนะครับทุกคนนะหรือไม่ถ้าไม่มีก็ใช้เป็น ดี โอ ก็ได้ไอ้ ดี โอ ก็ได้นะทุกคนนะหาโลกสองเอานะครับ อี โว ให้เป็นร่างนี้นะครับทุกคนยังพอหาได้อยู่นะอ่าร่างนี้หาได้อยู่นะครับ อี โว ให้กลายเป็นร่างนี้นะครับทุกคนนะอ่าแล้วก็หา buff ดีให้มันนะครับทุกคนก็ไม่แพ้กันนะ damage โอเคเลยนะครับแต่ว่าผมเชียร์ว่าทางกัดดีกว่านิดนึงนะเพราะว่าค่าอัพมันถูกนะอืมค่าถูกกว่า ดี โอ นิดนึงอืม ตัวสุดท้ายนะครับทุกคนตัวสิบตัวสุดท้ายนะครับทุกคนนะก็คือนี่เอ่อ เอ่อชาโดนะครับทุกคนนะชาโดอืมประมาณนี้นะก็มันเป็นตัวเอาไว้กด noob เฉยๆนะทุกคนนะอืม ตัวกด noob นะอ่ะอีกตัวหนึ่งที่พอแนะนำได้นะทุกคนนะก็คือเป็นไอเซนนะครับทุกคนไอเซนก็เอาไปใส่เอาไปใส่ช่องไหนก็ได้นะทุกคนเนี่ยสองช่องเนี้ยสองตัวเนี้ยนะ อ่าสองตัวเนี้ยเอาแทนตัวไหนก็ได้นะทุกคนนะอ่า แต่อยากให้ทางด้านของเอ่อสองตัวเนี้ยมันโอเคอยู่แล้วนะครับทุกคนนะแต่ถ้ามีไอเซนไอเซนวีบัฟกิจหรือไม่ก็อวตารนะทุกคนแทนกัดได้นะครับแทนกัดได้นะแต่ไอเซนจะมีปัญหาเรื่องการเก็บคิวนะครับนะก็อาจจะไม่ต้องเคลียร์ปัญหานิดนึงนะทุกคนแต่ผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะมันแรงของมันอยู่แล้วนะครับแต่เราอยากเน้นสถานะก็เนี่ยตามนี้เลยครับสถานะนะอ่าประมาณนี้โอ้ ภาพมาประมาณเจ็ดนาทีแล้วทุกคนนะอ่าก็ประมาณนี้เนาะเออ มาเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคนนะว่าใน map เป็นยังไงนะทุกคนไปเลยก็อ่ะพอทุกคนเข้ามาในเกมแล้วนะทุกคนนะจะมาแบบประมาณนี้เลยนะทุกคนเป็นแนวตรงเลยทางตรงล้วนๆเลยนะครับทุกคนนะอ่าถ้าใครจัดเซตนี้ก็เซตนี้เลยนะครับทุกคนนะอ่า เริ่มมาทุกคนให้วางไอตรงนี้เลยนะครับทุกคนตรงนี้นะทางขึ้นนี้เลยนะครับทุกคนนะนี่ถ้าสมมติว่าใครเอาไอบวกกับ sukuna นะจะวงจะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนะอ่ะให้วางอิจิโกะต่อเลยนะครับทุกคนนะอิจิโกะได้เลยนะครับทุกคนถ้าเป็นตัวแอร์ก็วางตรงนี้นะครับทุกคนนะหรือไม่ก็ตรงนี้ก็ได้นะครับทุกคนมันจะช่วย มันจะได้ตีถึงนะครับทุกคนไอจะได้ เอ่อ buff passive มันด้วยนะครับทุกคนนะอ่าตรงนี้ดีสุดนะครับอืมอัพไป อัพไอถึงสองขั้นนะครับทุกคนนะที่เหลืออัพอิจิโกะนะครับทุกคนอัพอิจิโกะสองขั้นนะครับทุกคนนะเพื่อให้อิจิโกะตีแรงขึ้นนะทุกคนมันจะได้ยืนไหวนะครับทุกคนนะอ่ะหลังจากนี้ให้อัพไอไปเลยนะครับอืมอัพไอไปเรื่อยๆนะครับอืมอัพไป อัพไปเลยนะครับทุกคนนะ อ่ะ จนประมาณนี้นะทุกคนนะอ่าอัพไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนะเพราะว่ามันเคลียร์ไหวอยู่แล้วนะอิจิโกะมันตีเร็วด้วยนะครับทุกคน อ่ะถ้าสงถ้าใครที่คิดว่าไม่ไหวนะทุกคนอัพไปเพิ่มก็ได้นะครับทุกคนนะอัพให้ถึงขั้นสามไปเลยก็ดีครับมันจะได้ตีเร็วๆอ่ะพวกอะไรพวกนี้อัพเป็นพวกแบบไอ้ที่มันได้โทเค็นเยอะๆนะครับทุกคนนะไม่ต้องไปกลัวว่าจะแพ้นะทุกคนนะเพราะผมลองแล้วก็คือสบายครับทุกคนนะชิลมากอ่ะพอถึง wave ที่สิบเอ็ดนะทุกคนพออัพไอเสร็จแล้วให้วางไอทางด้านของ เซเบอร์ได้เลยนะครับทุกคน อัพเซเบอร์อัพเซเบอร์ไปให้ตันเลยนะทุกคนนะ ดูดู ผมบอกเลยบอสนี่ถือว่าแบบ โอ้ยโดน stun หนักมากนี่ ดูนะครับทุกคนนะ บอสนี่คือตัวแตกเลยนะทุกคนนะ แบบแรงมากเลยทุกคนเพราะด้วยความที่ passive มันเนี่ยนี่เห็นไหมทุกคน อัตราคิหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนนะ อืม แรงมากๆนะครับทุกคน เออ ไอน่ามันน่าจะไปทับของไอนะอิจิโกะนะก็ไม่ต้องไปกด buff ให้มันนะครับทุกคนนะเพราะมันทับกันนะทุกคนมันจะ bug เอานะครับทุกคนนะอ่ะพอวางเสร็จแล้วนะทุกคนวางพวกนี้เสร็จแล้วอ่ะที่เหลือก็วางพวก เนี่ยเลยนะทุกคนนะ วัดเอานะทุกคนนี่ sukuna อ่ะวางตรงนี้นะทุกคนนะอ่ะ เอ่อกัดวางตรงนี้นะอ่าชาร์จวางนี้นะทุกคนนะอ่าพวกนี้ก็เลือกเป็นพวกแบบโทเค็นอะไรพวกนี้ที่มันแบบ เอ่อทำให้เราได้ของเยอะขึ้นนะทุกคนที่เหลือก็นี่ปล่อยชิวเลยนะครับทุกคนนะ อ่า อ่าปล่อยชิวไปเลยนะทุกคนนะอ่า wave นี้ยังยังไม่ต้องทำอะไรนะครับทุกคนนะเราจะไปทำตอน wave สามสิบนะทุกคนนะอ่ะตัดภาพเลยดีกว่านะทุกคนนะ wave สามสิบ wave สี่สิบ wave ที่ห้าสิบนะทุกคนนะเราจะต้องทำนะทุกคนนะที่เหลือพวกนี้มันเคลียร์ได้อยู่แล้วนะครับทุกคนนะเพราะว่าผมลองแล้วเคลียร์ชิวนะครับทุกคนนะนี่ประมาณนี้เลยเนี่ย วิ่งไปนะทุกคนนะอ่ะปล่อยนะทุกคนนะแล้วเราไปดู wave ที่สามสิบเลยเดี๋ยวครับทุกคนอ่ะพอถึง wave ที่สามสิบแล้วนะทุกคนนะสามสิบเอ็ดให้เรากดไปเลยนะ skill ของ sukuna นะทุกคนนะกดไปเลยนี่ให้มันเคลียร์บอสไปเลยนะครับทุกคนนะอ่ะเมื่อกี้ผมกด buff ไอ้คูณสองไอ้ speed ไอ้พวกมอนนะทุกคนมันเลยวิ่งเร็วนะอ่ะไม่ต้องห่วงนะครับทุกคนนะมันวิ่งเร็วอยู่แล้วแหละนะอ่ามันจะได้เคลียร์เร็วๆด้วยนะครับทุกคนนะอ่ะไป เราไปต่อที่ wave สี่สิบเลยดีกว่านะทุกคน อ่ะทุกคนมาถึง wave ที่สี่สิบแล้วทุกคนนะอ่ะผมเลือกโทเค็นแล้วกันนะทุกคนนะมันจะ boost token เยอะๆนะ อ่ะ wave ที่สี่สิบแล้วนะครับทุกคนนะรอเลยรอบอสมากด Excalibur ได้เลยนะครับทุกคนนะนี่ประมาณนี้เลยเคลียร์บอสทันทีนะทุกคนนะ damage เพิ่มอีกนะทุกคนนะตีเร็วอีกนะครับนะประมาณนี้เลยมันโกงนะทุกคนนะแล้วหนึ่งไอ้ประมาณมันโหหกสิบวิเองเลยไอ้ประมาณ ประมาณสามร้อยวินะทุกคนนะประมาณสามนาทีนะทุกคนต่อ skill นะครับทุกคนนะอ่ะ อ่ะเราไม่ต้องข้ามแล้วเนาะอ่ะรอ wave ที่ห้าสิบเลยดีกว่าพอ wave ที่ห้าสิบมันทุกคนให้เรากด Shadow ได้เลยนะทุกคนก็จะระเบิดบอสได้ตายทันทีเลยนะครับทุกคนก็ตายไปเลยนะครับมันจะไม่ต้องมา นั่งทำอะไรอีกนะครับทุกคนนะอ่าเคลียร์บอสแบบรวดเร็วนะครับ เซตนี้ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณไม่เกินเจ็ดนาทีนะครับทุกคนนะต่อด่านนะถ้ามีคูณสามนะทุกคนถ้ามีคูณสามก็จะเร็วแต่ถ้าใครที่มีคูณสองก็อาจจะประมาณสิบนาทีนะทุกคนนะประมาณนั้น อืม รอสักครู่นะครับทุกคนนะอืม นี่ wave ห้าสิบแล้วนะทุกคนนะให้เราเอาเป็นพวกแบบ เออนี่อะเอาอันนี้แล้วกันเนาะ เออเพราะเราจะเคลียร์บอสจบอยู่แล้วเนาะครับอืมมันก็ไม่ต้องมีปัญหาอะไรอ่ะกดไปเลยนะทุกคนนะ Shadow นี่ บอสไม่ตายไม่เป็นไรครับทุกคนนะมันตายอยู่แล้ว เฮ้ย รอดป่ะ อุ้ย ไม่รอดนะทุกคนนะ อ่า ถ้าอย่าไปเลือก speed เหมือนผมนะทุกคนนะ อ่า ประมาณนี้นะทุกคนหกวิ เอ้ยหกสิบหกนาทีสามสามสิบหกนะทุกคนนะ ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ อ่ากดออกได้เลยนะทุกคนก็จะได้ประมาณนี้ทุกคนของนะ ก็อย่าไปเลือก speed ให้เหมือนผมนะทุกคนนะ ถ้าเลือก speed ก็ตามที่เห็นเลยครับทุกคนนะ เด็กแว้นเลยนะครับทุกคนนะ โอ้โห เวอร์มากเร็วชิบหายเลยนะทุกคนนะ โอเค อ่ะผมมาเปิดที่เซิร์ฟธรรมดาแล้วเนาะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ อ่ะเราปิดคลิปตรงนี้เลยดีกว่านะทุกคนนะ โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคน แล้วอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคนนะ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปด้วยนะครับทุกคนนะ และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์อะไรพวกนี้ให้ผมด้วยนะทุกคนนะ เพื่อที่ผมจะเอาชนะอัลกอริทึมของ YouTube ไปด้วยกันนะทุกคนนะ เราจะได้เอาชนะอัลกอริทึมของ YouTube ได้นะครับทุกคนนะ อ่ะโอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะ See you again next time เจอกันคลิปหน้านะทุกคนนะ บาย